สวัสดีครับพี่น้องครับ พี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คน เทิงพี่น้องเอฟซีฝั่งไทย รวมไปถึงพี่น้องทาง สปป.ลาวนำครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกะโป๋ Channel พี่น้อง เป็นช่องที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับพืชสมุนไพรไม้หายากและไม้มงคล มื้อนี้สิพามาเบิ่งพืชสมุนไพรอีกชนิดหนึ่งพี่น้อง ซึ่งเมื่อพี่น้องเห็นอยู่ในขณะนี้ก็คงสิฮู้ว่าเป็นหยังนะครับ เพิ่นเอิ้นว่า สมุนไพรกำลังควายถึกพะนะพี่น้อง ได้เหง้าบักใหญ่หนึ่งนะครับ ตั้งใจว่าสิมาเอาไปเข้ายา ไปเป็นยาชูกำลังนะครับ กำลังควายถึกนี่ เราจัดอยู่ในวงของข้าวเย็นเหนือเด้พี่น้อง มีชื่อเอิ้นตามท้องถิ่นต่างๆ ก็หลายชื่อนะครับ ไปเบิ่งเหง้าลาวจักหน่อยหนึ่งนะครับ นี่โคนของลาว บางหม่องก็เอิ้นต้นก้ามปูพี่น้อง ลางหม่องก็เอิ้นกำลังควายถึกนะครับ ต้นเขือง เขืองป้องสั้นนี่สิ เครือเดา เดาน้ำ สะเดา นะครับ เป็นไม้เถาพี่น้อง ลำเถานี่กลม กลมก็ได้หรือเป็นเหลี่ยมก็ได้นี่ แต่เป็นจุดสังเกตก็คือลาวมีหนาม หนามคมๆ พี่น้องนี่ นี่หนามนะครับ ยอดอ่อนกินได้ ผลของลาวกินได้ กินเป็นผักสดลวกจิ้มนะครับพี่น้อง แผ่นใบ เบิ่งลักษณะแผ่นใบนะครับ เอาให้ละเอียดเด้อพี่น้องเด้อ บางท่านบางคนอาจสิบ่มีนะ หรือมีอาจสิบ่ฮู้จักลักษณะแล้วก็สรรพคุณทางยา ก็ฟังให้จบคลิป เบิ่งให้จบคลิปเด้อพี่น้องเด้อ ท่านจั่งสิได้ประโยชน์จากคลิป ท่านจั่งสิฮู้สรรพคุณทางยานำ นี่คือลักษณะใบของลาว ฤดูกาลนี้เข้าสู่ฤดูแล้งนะครับ ก็เลยสิสลัดใบ นี่ใบของลาวเป็นแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อนี่ เป็นใบรูปไข่นะครับ ปลายงุ้ม หลังใบเป็นมันนะครับ ถ้าเป็นใบสดก็ ถ้าเป็นใบที่ใหม่นี่ อ่อนนี่ก็สิสีเขียวสด สีเขียวสด กราบประทานอภัยพี่น้อง <laughs> นะครับ ท้องใบก็สิเป็นแบบนี้พี่น้องนี่ เบิ่งเผินๆ คือใบพลู แต่ว่าก็คือใบเขืองนะครับ เพราะว่าเป็นใบเดี่ยว นี่ ออกเรียงตรงข้าม ลูกพ่อนี่แม่นี่มีหนามหดไปเด้อพี่น้อง นะครับลักษณะ เราขยายพันธุ์โดยการใส่เมล็ดแล้วมีผล แล้วมีหน่วยมีผลของเรา นะครับ สรรพคุณทางยาของเราดีพี่น้องสรรพคุณทางยา นะครับส่วนมากเขาเจ้าที่เอา เง่า ปรุงเป็นยาบำรุงโลหิต ทำให้ธาตุสมบูรณ์นะพี่น้อง ใส่รากใส่เงา นะครับ เง่าใช้เป็นยาบำรุงต่อมน้ำเหลือง ขับ ต่อมน้ำเหลืองเสียนะครับขับน้ำเหลืองเสียออกจากร่างกาย ใช้รักษาฝีภายใน นะครับ ที่สำคัญที่สุดที่ หมอยาพื้นบ้านที่นิยมไปใส่ที่สุดก็คือ ใช้เป็นยาบำรุงกำหนัด นะครับเป็นยาโดบบอกง่ายๆบอกให้เข้าใจเนาะนี่ฟังหันกระโป๋ Channel งัดออกจากปองนี่ ตั้งใจว่าที่เมายาแต่ว่าลืมเสียมพี่น้องลืมเสียมลืมมีด ก็เลยได้ใส่ค้อนใส่ไม้งัดเอาว่าสิมาดึงเอาพอหากนี่เราลอยออกมา นี่ ปาดเอาหัวพี่น้อง ไปตากแห้งแล้วก็ใส่ยาดอง แล้วหรือที่ต้มดื่มก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ ส่วนที่เป็นรากของเราสรรพคุณตัวเดียวกัน รากของเรานี่พี่น้องรากของเราเป็นไข่ๆราก30แต่ว่าบ่มีบ่แบน แบบสะสมอาหารแบบรากตังติราก30มื้อนี้เว้าติดอ่าง2เที่ย นี่พี่น้อง <coughs> ก็เลยสิมาไทยพี่น้องเบิ่งนะครับว่า เป็นยาโดบยาบำรุงกำหนัดยาบำรุงร่างกายนี่เอาแบบใดเอาส่วนที่เป็นเงา นะครับพี่น้องแล้วก็ส่วนที่เป็นหาก ราก คันใดดีที่สุดขุดเอาหมด นี่หมดนี่พี่น้อง แต่ว่า มันก็ค่อนข้างเสียยากจักหน่อยหนึ่งเพราะว่ามันเป็นหนาแล้งน้ำช่วงหนาแล้งนี่ ยานี่ที่ลงหัวยาสิอยู่หัวอยู่หลากเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องที่หาสมุนไพร ถ้าจะหาหนาแล้งนี่ต้องขุดเอาหากเอาเงา นะครับ เอาเข้าสู่ฤดูฝนก็ยังจะขึ้นใบขึ้นดอกพี่น้อง นี่คือ สมุนไพร กำลังควายถึก หรือภาษาอีสานเอิ่นต้นเขือง นะครับ ต้นก้ามปูแถวอุตรดิตถ์เพิ่นเอิ่น แล้วก็ แถวเชียงใหม่เพิ่นเอิ่นเครือเดาเครือเดาน้ำหรือเครือสะเดา นะครับ เขืองป้องสั้นนี่แถวเมืองโคราชแถวนครราชสีมา นะครับนี่คือ สมุนไพร ที่เป็นสุดยอดแห่งยาบำรุงกำหนัด ครับพี่น้องมักวิดีโอนี้นะครับ กำลังแรงใจขอพี่น้องคือเก่านั่นแหละ ช่วยกันกดไลค์เด้อพี่น้องเด้อ ขอคนละหนึ่งไลค์นะครับ อยากให้ความรู้ในเชิงสมุนไพรกระจายออกไปหาบุคคลที่เฮารู้จัก ก็ช่วยกันกดแชร์นะครับ พี่น้องที่เข้ามาใหม่ที่ยังบ่ทันได้กดติดตามก็ช่วยกดติดตามนะครับ จั่งสิได้รับการแจ้งเตือนและกดกระดิ่งนำ จั่งสิได้รับการแจ้งเตือนในกะโป๋ Channel ออกคลิปใหม่ มื้อนี้อำลาพาจากพี่น้องด้วยภาพของสุดยอดสมุนไพรแห่งการกระตุ้นกำหนัดนะครับ คือสมุนไพรกำลังควาย กะโป๋ Channel นะครับ ขอกล่าวคำว่าสำบายดีครับผม